รถจิ๋วจอมพลังนะครับมีล้อยางประกบล้อเหล็กนะครับไม่มีจมนะครับแล้วก็ไม่ติดโคลนน้ำหนักพอดีนะครับปัญหาที่เราเจอก็คือ ส่วนใหญ่จะ รถติดลมนะครับเอาขึ้นไม่ไหวคนเฒ่าคนแก่ผู้หญิงนะครับทำไม่ได้แต่จิ๋วจอมพลังเรา ขอนำเสนอว่า ผู้หญิงผู้ชายกระเทยทอมทำได้หมดครับเพราะว่าน้ำหนักมันพอดีนะครับไม่เกิน70 โลนะครับผม สุดยอดครับ เอาผานแหวกมาด้วยผานชื่ออะไรคะ
หลิวค่ะ
เหลียวเปิดสวิตช์ก่อนเปิดตัวนี้จ้ะเปิดโชคเลยครับเปิดโชคตัวนี้ก่อน แล้วก็ดึงแรงๆ ผู้หญิงก็สตาร์ทได้นะครับ ทีนี้ หนูลองขับสิค่อยๆกดขึ้นเลยลูกกดเลย ดันดันดันเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวกลับไปเอาลงเลยลงนั่นแหละ ไปเลยไปเลย ไม่ต้องกลัว สุดยอดนะครับ โอ้สุดยอด ถ้าเจอรากไม้ก็ต้องยกนะครับ แปลงได้ตรงนะครับสวย ลูกค้ามาลองนะครับ เร่งหน่อยครับผมเร่งหน่อย ไปเลย เลี้ยวเลี้ยวเลยผลักเลยผลักผลักนิดนึง ผลักไป ผลัก เลี้ยวเลี้ยวผลักอย่างนี้ผลักไป โอเคอย่างนี้แหละ โอ้ยคนสวยเก่งจังเลย โอเคลูกค้ามาลองนะครับสุดยอด เดี๋ยวขาตั้งขึ้นก่อน ไปเดินหน้าไปเลยยกขึ้นหน่อยยกขึ้น ไปเลย ไม่ต้องไปฝืนมันเดินตามมันเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เยี่ยมเลย โอเค สวยมากสวยมาก สวยมากเลยเยี่ยมเลยระวังตอไม้ ไปเลยสุดยอดสุดยอด เดินมาเดินมา